คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม การพนันมีความเสี่ยงไม่แนะนำให้เล่น และทำตาม
โอเค สวัสดีครับ พบกับช่องของลุงขี้บ่นนะ Prosperity Fortune Tree นะ ต้นไม้แห่งโชคลาภอันมั่งคั่งนะตะกี้เข้าผิดไปเข้าอีกต้นไม้หนึ่ง <laughs> มันเหมือนกันนะ แต่จำได้ว่าผิดเกมแน่นอนนะ รีบออกมาอย่างไวเลยนะ แม่งดีไม่เล่นไม่อัดคลิปทีนะ ไม่นั้นหน้าแตกตายโหงเลยมาเกมนี้ที่ถึงจะถูกต้องนะก่อนจะเข้าไปปั่นกันมาดูบรรยากาศในกลุ่มบรรยากาศในกลุ่มก็ยังมีการพูดคุยกันแลกเปลี่ยนข้อมูลของเพื่อนสมาชิกนะ ใครไม่ไว้ใจก็เข้ามาดู ลักกี้ไทม์ ได้นะ ลักกี้ไทม์ วันนี้ทำไมดูมันเงียบเหงาเหลือเกินนะ ในกลุ่มมีลักษณะหน้าตาประมาณนี้นะ ใครอยากเล่นอะไรก็ลองดูลองหาข้อมูลแล้วกันนะ มา สนใจเข้ากลุ่มแบบนี้ลิงก์คอมเมนต์แรกนะขอรับชมคลิปเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์นะหนึ่งเหตุผลที่ลุงกลับมาเล่นเกมนี้ก็เพราะว่า ไอหมาป่าวูฟแวร์เฮาอะไรสักอย่างนะลักษณะคล้ายๆกันนะที่บอกว่าคล้ายกันคือเวลาซื้อต้องลุ้นในซองเหลืองซองแดงเนี่ยเดี๋ยวลุงลองซื้อเลยแล้วกันที่375 บาทซื้อกันเบาๆก่อน ถือว่าเป็นเกมเก่าขอรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาถึงซื้อแม่งเลย ปางเข้าไปอุ้ยเพลงมันดังเดี๋ยวขอเบาหน่อย มา รู้สึกว่าซองสีเหลืองมันจะบวกแดงจะรวมใช่ไหม เกมหมาป่าก็เลยเอากลับมาทำลักษณะคล้ายๆกันนะ เดี๋ยวหมุนสุดท้ายต้องมานะเว้ยถ้าไม่มาน่าเกลียดโอ้ยเหี้ยเอ้ยโคตรน่าเกลียดเลยมึง ทุเรศมาก <laughs> เชี่ย กูไม่รู้จะด่ายังไงเลยนะแบบโอ้โหเจ็บใจว่ะ ไม่รู้จะด่าแม่งยังไงทุเรศทุเรศทุเรศมาก ทุเรศอันดับหนึ่งเลย ขออีกครั้งหนึ่งนะ มึงก็ทุเรศเกินแม่งยังไม่ทันมีอะไรให้กูตื่นเต้นเลย จบซะแล้ว และช่องนี้ขึ้นชื่อว่าชนะยากซะด้วยนะเวลาเล่นช่องลุงขี้บ่นอ่ะมึงก็ทำน่าเกลียดเกิน อีกครั้งอีกครั้งนะ แม่งให้มันได้สัก2 รอบ3 รอบเอ้ย3 รอบขึ้นก่อนดิ2 รอบก็ถือว่าน้อยไปนะสำหรับเกมประมาณนี้ หมุนหนึ่งติดบ้างไหม ยางเอ้ามารอบนี้มาไวอ่ะแจกอุ้ยซองแดง เฮ้ยซองแดงมาไวเกินเอาแจก มันจะแจกตอนไหนวะ อ๋อมันไม่แจกมันไม่แจกไม่ใช่ซองแบบ โอ้ย เหี้ยอะไรวะ เหี้ยอะไรวะเนี่ย45เท่าเดิมเลย อีกครั้งเฮียมึงจ่ายน่าเกลียดกันกูหมดไป1,000แล้ว ยังไม่ทันทำอะไรทีหายไป 1,000 แล้ว เวนเกินน่าเกลียดเกินน่าเกลียดเกิน ซองแดงบวกหนึ่ง ซองสีเหลือง บวกหนึ่งจะรักทั้งหมดอ๋อซองแดงมันได้แค่ครั้งเดียว ปึ๊บใช่ไหม ขอดูก่อนขยับมาหนึ่งให้กูได้ตื่นเต้นก่อนดีก่อนที่จะรีบจบถ้าเป็นแบบนี้ไม่แจก ซองแดงแจกแค่หนึ่งครั้ง มาซองแดงแจกคนละหนึ่ง ปั๊บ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 เอา มาซองแดงแจกคนละหนึ่งปั๊บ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 เอากลับมา มันต้องมาแบบนี้ดิให้มีอะไรแบบให้ตื่นเต้นก่อนที่จะหมด ปึ๊บครั้งที่สอง คูณสี่มากลับมา สีเหลืองมามั่งสีเหลืองขอสีเหลืองมั่งเว้ย อย่านิ่งเกิน ไอ้ยะลุ้นหมุนสุดท้ายกันอีกแล้ว ยังมาอยู่ยังดียังดี เหลืองแดงไม่มาก็ไม่เป็นไรได้หมุนเพิ่มมาอยู่อุ้ยซองเหลืองซองเหลืองทำไงแจกครั้งละหนึ่งแจกทุกรอบไหมวะ แจกทุกรอบไหม อุ้ยรวมกันเว้ยแจกกูไม่รู้ว่ารวมมันยังไงนะแต่รวมแล้วแจกอยู่ตอนนี้ แจกทุกรอบไหมแจกทุกรอบไหม ทางเข้ามา แจกอีกอ๋อแจกทุกรอบนี่ว่าบันเทิงบันเทิงแบบนี้เต็ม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 มา บันเทิงสองหมุน ไม่ติดก็แจกไม่ติดก็แจกจ้าสองซองเลยสีเหลือง ไม่ติดก็แจกจ้ามาก่อนขออีกรอบนึงก่อน อย่าเพิ่งรีบหมดโอ้โหอยากได้ซองมาเพิ่มจำนวนหมุนก่อนตอนนี้หมุนหมด หมุนหมดมาก่อนมาก่อนอย่าเพิ่งจบ แหม มันเข้าสูตรยังไงก็ต้องจบว่ะ อามาเลยจ้ารวมมาจ้าถึง100ไหมถึง100ไหมโอ้โหรอบนี้กินนิ่ม รอบนี้กินนิ่มนี่ดิมันต้องลักษณะประมาณนี้ดิถึงจะน่าเล่นนะ <laughs> พอจ่ายหน่อยหนึ่งก็น่าเล่นขึ้นมาเชียวนะหลังจากที่แดกแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยมา2ไม้นะตามทุนอยู่200ลุงขอเล่นเบ็ด10 50หมุน มันต้องแบบนี้ดิจ่ายมามั่ง ใจคอแดกกูอย่างเดียวอ่ะมา ดูข้างนอกกันมั่ง ข้างใน3รอบนะกว่าจะจ่ายกัน ปั๊บปั๊บเกมนี้เป็นหนึ่งเกมซึ่งลุงก็มีถามว่าเคยชนะไหมเคยชนะอยู่นะแต่ไม่บ่อย สนุกดีเหมือนกันนะแต่หลังๆมันไม่ค่อยได้หรอกซองเหลืองนั้นเมื่อกี้ลุงดวงดีนะฟุกด้วยนะติดซองเหลืองมา2ซองเลยส่วนเรื่องการรวมเป็นซองเหลืองเมื่อกี้ไม่รู้รวมยังไงนะลุงบอกตรงๆเลย มันรวมให้ก็เอาแหละ อ้าวเพิ่งเห็นข้างนอกมีตัวคูณขยับ คูณ2แม่งนิ่ง โอ้โหคูณ1 1ซองไม่พอต้อง3ซอง ปาง ไม่ติดยังไม่ติด มาไหลมา มาไหลมา แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวลุงขอตอบแชทแป๊บนึง ไปกันต่อไปกันต่อไม่ขอซื้อนะขอปั่นก่อน โดยลักษณะนิสัยเป็นคนชอบเล่นสายปั่นอยู่แล้วนะเมื่อกี้ที่ลองซื้อคือลุงจำไม่ได้ว่ากฎกติกามันเป็นยังไงนะก็เลยลองซื้อดูหน่อยนะตอนนี้รู้แล้วขอปั่นขอปั่นยับยับเลยอุ้ยสอง scatter โอ้โหเกือบไปนะปั่นนะเข้าฟรียังไงก็สะใจนะ จ่ายไม่จ่ายอีกเรื่องหนึ่ง แม่งซองไปอยู่ข้างหลังหนึ่งนะอู้สีแดงสีทองเต็มเลยเว้ย บางทีสีแดงมาพร้อมสีทองก็พาใจหวิวได้นะคิดว่าเข้าฟรี ทางเข้ามาทองล้วนๆคูณ2ไว้แถว2ไม่ติดเหรอวะ เหี้ยคำนวณเหมือนจะง่ายแต่แอบยากอีกละ แอบยากอีกแล้วแต่ไม่เกินปัญญาแม่นะ จะโม้สักหน่อยว่าระดับเรามันไม่มีอะไรยาก ช่วยเอาซองแดงกับไอ้พวกสีแดงๆสัญลักษณ์เปลี่ยนเป็นคนละตัวได้ไหมลายตาดูไม่ทัน พอดูไม่ทันนะบางครั้งลุ้นดีใจเกอร์ไงเห็นสีแดงๆตกมาคิดว่า scatter 3ตัวทองมา3คูณ3มา แม่วายแถว3กูก็ว่าจะได้ใช้คูณ3มั่งนะ คูณ3ติดไหม ติดคูณ3ติดแพงด้วย114คูณ5ไม่ได้ขยับ ไหลกันต่อไหลกันต่อปากกันขยับมา แม่งดูแล้วกูต้องซื้ออีกว่าพอเล่นเกมสายซื้อนี่แหละข้อเสียของเวลาเล่นสายซื้อสมาธิเสียนะจะปั่นอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ ปั่นแล้วมันไม่จ่ายก็จะวอกแวกจะซื้ออีกแล้วแม่งเลย เอายังไงดีแม่งปั่นต่อดีกว่า มีความสุขกับการปั่นมากกว่านะขอลองปั่นอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวถ้ารอบนี้ไม่มาเหลือเท่าไหร่ซื้อปัญหาคือมันจะเหลือให้ซื้อไหมนี่ <laughs> ต้องลุ้นตรงนี้ก่อนนะ ซื้อแน่นอนนะจบ50หมุนชุดนี้โอ้ยวายยังลงมาเรื่อยๆเอ้ยลงมาแบบนี้ก็คูณ5ดิแม่นะคูณ5ไม่ได้ใช้ คูณ5ไม่ได้ใช้หาต่อบางเข้าไปคูณ2มา ไม่ได้ใช้ แม่ scatter วายมาพอเงียบ K มาคูณ2ไม่ลง J มา ไม่ได้ใช้ มันจะโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าสุดท้ายเงียบอีกละ มาโคมไฟ วายเชื่อม วายสองตัวกำลังจะลงมาแล้วนี่ มากันต่อเอไม่ติดผิดแถว ดูแล้วแม่งต้องซื้ออีกแล้วเนี่ยอุ้ย3 scatter ไม่ต้องเอาตัวหลังเอาข้างหน้าเลยนะโอ้โห bet 30ซะด้วย อย่ามาแบบ2ครั้งแรกนะกูโกรธจริงนะถ้ามาแบบ2ครั้งแรกนี่คือโกรธนะ ปึ๊บ แม่ไม่ได้สักซองหนึ่ง ไอ้ยาลุ้นหมุนสุดท้ายอีกไม่เอานะมานะมานะ โอ้ยเหี้ยอะไรของมันวะเนี่ยเข้าทุเรศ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  โหถ้าซื้อมันจะขนาดไหนวะนี่ขนาดเข้าฟรีได้มา120ยังหงุดหงิดเลย มันต้องดีกว่านี้ไหมล่ะโอ้โหพอออกมาเล่นต่อ เดี๋ยวขอซื้อเต็มแม็กเลย มีเท่าไหร่ซื้อหมด ดูแล้วซื้อได้แค่ bet 10มั้ง750แม่ง 1,500ไม่ถึง ถึงไม่ 1,500ดันขึ้นมาหน่อยดันขึ้นมาหน่อยเอาขึ้นมาหน่อย โอ้ซื้อ750มันจะจ่ายไหมวะ แม่ง2 วายลงมาเต็มๆโอ้โห222อีกนิดนึงอีกนิดนึงคูณ5มะแม่ไม่ถึงกะให้ไปถึง 1,500สักหน่อยนะ แม่ง bet 20เท่าไหร่อะ 1,500 1,500ถ้าจำไม่ผิด นั่นไง 1,500จริงด้วยค่าดีแค่400นั้นขอแบบหยาบๆ bet 50เผื่อมันจะไปถึง 1,500นะแต่ถ้าเกิดไม่ไปถึงเราก็ซื้อกันตรง bet 10 750นี่แหละหนึ่งไม่ติดไปแล้วคำนวณมาก่อน ไอ้ยะ ไอ้ยะ กว่าคำนวณจะไหล มาลงมา ไม่มาเว้ยไหลให้มันเดือดหน่อยดิลูกวิทองมาดอกนี้ ไม่เดือดไม่เดือด95ยังหาอยู่ ยังไม่ติด มาไหลลงมายังไม่ติดไหลลงมา ไหลลงมาอ่างเปาจะลงมาทำไมก่อน scatter ลงมาทำไม750 750ไว้แม่ไม่ติดสักตัวหนึ่ง ต้องซื้อแล้วลูกไม่พอละมา ซื้อกันที่ bet 10นะทุน750ก็คือหมดตัวเลยนะถ้าเกิดยังจ่ายอัปลักษณ์เหมือนกับ2ครั้งแรกก็ทางใครทางมันนะ คิดถึงเกมเก่าเป็นไงล่ะเย้ไม่ยอมคิดถึงกูเลยนะเกมเก่า มาถึงก็จัดกูจัดหนักเลยนะไม่ได้จัดเบาๆด้วยนะ เท่าเดิมนะ จะแดงจะเหลืองจะฟ้ามาได้เลยลูกให้มันมีคำนวณก่อน อึ๊บ แหมมาไว้ตัวคูณปกติ มาไว้ตัวคูณปกติ เหลืองเหลืองแดงแดงอย่าลงมัน อย่ามีมานะเหลืองเหลืองแดงแดงโอ้โหหมุนสุดท้ายอย่าบอกว่าจบนะ นั่นยังติดมาอยู่ เฮ้ยสีเหลืองต้องมาแล้วไหมล่ะเอ้ยสองซองโอ้โหมาหนึ่งซองขึ้นไปแจกก่อนเลยลูก อุ้ยมีลุ้นมาไว แหมเอ้ยคิดว่าซองแดงจะลงมานะลุ้นต่อลุ้นต่อ ไม่ติดแจกไปแจกแจกมีหน้าที่แจกก็แจกไปลูก ไอ้ยาหมุนสุดท้ายแม่งกินไม่ค่อยดีว่ะ โอ้โหซองเหลืองซองแดงมาคู่เลยแบบนี้สวยจัดแจกเหลืองสองแจกแดงหนึ่งแจกแจกแจกสีแดงยังไม่แจกกูดูอยู่ผางเข้าไปผางเข้าไปโอ้โหดอกนี้มาสวยจัด แม่ไม่ติดเหลืองแจกก่อนเหลืองแจกก่อนเหลืองแจกก่อนมีการรวมกันบ้างไหมวะ ปึ๊บ แม่ไม่ติดเลยเอาอีกแล้วให้กูได้เสียวหมุนสุดท้ายอีกแล้ว แม่งอะไรมาก็ได้ยังไม่เอายังไม่จบก่อนได้ไหมขออีกครั้งหนึ่งขออีกครั้งหนึ่ง ไอ้ยาจบแล้วนะโอ้โหไม่เป็นไรได้มาพันกว่า 1,500 1,600ได้ไหม1,000 1,000 3,000 5,000 6,000 9,000 1,680เอาดิ เฮียพาเครียดอ่ะอุ้ยแต่กูชอบปั่นมากกว่าลุงขอปั่นข้างนอกต่อนะ ขอเป็นเบ็ด50 30หมุนขอปั่นนะไม่อยากซื้อจริงๆนะ เพราะว่าซื้อแล้วกลัวแม่งไม่จ่ายนะเบ็ด30ก็ 1,500 เอ้า50 30หมุนขอปั่นดีกว่า9มา กันต่อเก็บเล็กเก็บน้อยคูณ3แม่วายแถว3ไม่ลง เก็บเล็กเก็บน้อยเล่นข้างนอกดีกว่านะถ้าจะแพ้ก็แพ้โดยตัวเราเอง ดีกว่ามาแพ้กับการซื้อไม่จ่ายนะ มากันโคมไฟคูณ1เงียบ ขอเปิดเทอร์โบ มาอุ้ยโคมไฟติดไหมโอ้ไม่ติดคนละตัวแต่สีเดียว แม่งคำนวณน้อย ไว้นิด50วายเชื่อมวายมาต่อ แม่คูณ3ไม่ได้ใช้อุ๊ยดอกนี้สวย มากันต่อวายเชื่อมไหมไม่มีติดเลย วายมาเชื่อมแถว2ไม่มีติดอีกโอ้โห วายลงบ่อยนะแม่งแต่ไม่เข้าเว้ย ปั๊บ ไม่ติด8หมุน ไม่ติดเลยว่ะ สวยดอกนี้ สวยดอกนี้ ไม่ลงต่อยังไม่ได้ไปถึงคูณ5เลยเต็มที่คูณ2คูณ3อยู่ ปั๊บแน่ทองไม่มาแถวหนึ่งให้หน่อยอ่ะ ยังอยู่ที่เบ็ด50นะขออีก30หมุน ขยับกันอยู่แถวนี้ละมา แม่หวังว่าจะติดมั่งหวังว่าจะติดมั่งโอ้โหวาย3 4ก็ยังไม่ติดเอ้ยวาย3กับ4อีกดอกนึงนั่นมา155มาดอกนี้570โอ้โห ดอกนี้กลับมาพันอุ้ย1,600 1,600แม่งน่าซื้อน่าซื้อ เฮ้ยขอซื้อ ไม่รู้คิดผิดคิดถูกนะกดไปก็ ระแวงอ่ะกลัวแบบเฮ้ยเหี้ยมันจ่ายมาแล้วกลัวข้างนอกไม่จ่ายขอวัดดวงกับการซื้อดูอีกครั้งนะ เอาเว้ย เหี้ยอย่างมากไอ้ซองเหลืองมาให้ไวก่อนเนี่ยแล้วที่เหลือจะเป็นหมูเป็นจ่าเป็นแมวเป็นแปดอะไรก็เรื่องของมันนะ ซองเหลืองมาก่อนลูก เอ้ยเห็นสีเหลืองเหลืองคิดว่าติดแล้วยังสีแดงแจกก่อน เอ้ยโอ้โหเหลืองตกต่อหน้าต่อตา เอากลับมา เอ้ยจ้ะ กลับมา แอบลุ้นมากเลยให้สีเหลืองโผล่มาก่อนได้ไหมโอ้โหน้อยไป ยังไม่โผล่อีก ยังอีกโอ้โหหมุนสุดท้ายอย่าตื่นเต้น โอ้โหแจกอย่างละหนึ่งรวมโอ้โหเป็นสีเหลืองเป็นสีเหลืองแจกก่อนแจกก่อนอย่าเพิ่งรีบ ขอเหลืองอีกได้ไหมขอเหลืองอีกครั้งได้ไหมขอเหลืองอีกสักครั้งนะ ขอเหลืองอีกครั้ง ยังแจกอยู่โอ้โหยังน้อยไปอ่ะ แหมโหลุ้นสุดท้ายแล้วก็กินทะแม่งทะแม่งอีกแล้วตอนนี้ นั่นโอ้ยติดมาติดมาคิดว่าหมดแล้วว่าติดอยู่ติดอยู่ แดงนั่นกระพริบใหญ่เลยจะเด้งเป็นเหลืองไหมอ่ะเร่งเด้งเด้งเป็นเหลืองมันคิดยังไงวะ เหลืองเหลืองไอ้ยาลุ้นหมุนสุดท้ายอีกแล้วจ้า โดนอีกหมุนสุดท้าย โอ้โหถึง100ไหมวะ ยังดีถึง100อยู่ 1,120 นะซื้อ 1,500 จ่าย 1,100 อุ้ย 2,000 กว่าได้ไงอุ้ยมันคูณอะไรวะเดี๋ยวจะเป็นโอ้คูณ20 2,300วิกลับมาเว้ยกลับมาเว้ย กลับมาลุงซื้อเบ็ด30ได้ เหี้ยเหมือนกับหาเรื่องเลยว่ะอยู่ดีไม่ว่าดีไหมวะเนี่ยลุงอะ ไป เชื่อว่าเป็นคนอื่นก็ซื้อเหมือนลุงเนี่ยจังหวะนี้เริ่มจะโลภอยากรวบแล้วไง เอาหน่อย แหมหมุนโหหมุนสุดท้ายไม่เอานะเว้ย ติดมาอยู่ติดมาอยู่อย่าเพิ่งรีบจบเหลืองมายังไม่โพเหลืองมาเหลืองมา ไอ้ยาหมุนสุดท้าย ใส่กลับมาใส่กลับมา เฮ้ย เหลืองโอ้โหตกไป2 ซองไอ้เหี้ย โอ้ยกินไม่ดีกินไม่ดี นั่นไงล่ะกินไม่ดีจริงด้วยโอ้โห เกมสายซื้อรู้อยู่ว่าตัวเองอ่ะห้ามตัวเองไม่ค่อยได้แล้วเป็นยังไงล่ะ <laughs> โดนอีกแล้วกู ดวงดีมาทั้งวันแม่งพาเซ็งชิบหาย จะลงมาไหมนั่นแหมไม่ถึงไหนนะ โอเคเต็มเต็มโอ้โห50เยอะอยู่ ช่วยเข้าฟรีอ่ะกูจะลืมทุกอย่างที่มึงทำกับกูก่อนหน้านี้เลยพี่ต้นไม้ เชื่อไหมว่าลุงถึงจะได้มาทั้งวันแต่พอเจอแบบนี้ไปเหี้ยเสียแค่ 3,000 จากที่ได้มาเป็นหมื่นกว่าแล้วนะ เสียดายนะเสียดายจริงๆนะไม่ใช่ว่าแบบ ลุงดันไม่ไปจำกำไรที่ได้มานะแต่ตอนนี้จำที่เสียไปนะเหมือนที่บอกว่าทำดี100 หนนะไม่จำทำเสียครั้งเดียวจำนะไม่เป็นไรนะปลอบใจตัวเองค่อยแก้ตัวกันใหม่วันพรุ่งนี้กันวันนี้น่าจะพอแล้วแหละเอาเป็นว่ายังไงเอื้อมมือไปกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันหน่อยนะ เอ้ยไม่น่ามานึกถึงมึงเลยต้นไม้โอเคไปละ